สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกๆให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ขอบคุณคนที่ ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ คนที่ไม่ข้ามโฆษณานะนะคะ ถือว่าเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นค่าครูให้แม่หมอนั่นเอง เช้านี้วันที่เก้าเดือนแปด อากาศที่สดใสขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงานนะคะ ของเช้า เอ่อ ของวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานะคะทำไพ่แรนดอมกันก็คือการเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงเป็นการเริ่มต้นใหม่ดีๆเสมอนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดนะคะ ที่จะนำพา คุณได้เจอภายใน สามสี่ วันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยมาเปิดสิ่งดีๆให้กับลูกดวงของแม่หมอด้วยนะคะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ ทุกคนในร้ายมีดี ในดีมีร้ายค่ะนะคะ ขอกรีดไพ่ก่อนนะคะ ทุกคน สิ่งดีงามจะเกิดขึ้นกับคุณไหมนะคะ เกิดเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ขออนุญาตค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนกันก่อนนะคะ ว้าว The Death นะคะ The Death แล้วก็แปดถ้วย การก้าวเดินออกไปจากนะคะ สิ่งที่มันหมด passion นะคะ คุณมองสิ่งต่างๆ คุณรู้สึกอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มีอยู่ แต่คุณกำลังจะเดินออกไปหาจุดที่ จุดที่มีความสุขนั่นเอง เดินออกไปหาตะวัน ส่วนที่จะมาเติมเต็มคุณอีกสองถ้วยเห็นไหมคะ อีกสองถ้วยนั่นเองค่ะ มาค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณนะในเร็ววันนี้นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะนะคะ The Moon The Moon ตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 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 พูดอย่างนี้ คุณเข้มแข็งกว่าคนอื่นเยอะแยะ ถ้าคุณไม่สงสารตัวเองอ่ะ ให้คุณสงสารเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ รู้ไหมว่าเม็ดเลือดขาว สามร้อยล้านตัว มันรักคุณมากแค่ไหน มันอยู่กับคุณ มันสู้เพื่อคุณ เพื่อที่มันจะเอาชนะเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาในร่างกายคุณ แล้วคุณเป็นใคร คุณถึงจะไม่รักตัวเอง ขนาดเม็ดเลือดขาว ซึ่งมันอยู่ในร่างกายคุณ มันยังรักคุณมากขนาดนี้เลย ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องอะไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พูดกับตัวเองแบบนี้ The Empress นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความสุขเห็นไหม ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พูดกับตัวเองอย่างนี้ ถ้ารู้สึกแบบเหนื่อยล้าอะไร พูดทุก ทุกครั้งเลย พูดเยอะๆ จนคุณลืมความเหนื่อยไปเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่คือ The Empress นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็นะคะ ความสุขจะเข้ามา ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เป็นผู้ให้เสมอมา เราเชื่อว่าความดีของทุกคนจะนำพาให้ทุกคนไปเจอสิ่งดีๆ แน่นอนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ท่านอยากบอกอะไรนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ท่านจะมาเปิดอะไรให้กับคุณ The Tower ค่ะนะคะ The Tower มันได้จบลงแล้ว สิ่งที่มันมืด มันมัวหมอง ทุกอย่างนะคะ ได้จบลงแล้วนะคะ The Tower แต่จบแบบนี้จบแบบเจ็บๆเลยนะคะ จบแบบกระทันหันเลยนะคะ อ่ะ มาต่อนะคะ ความสุข แล้วคุณจะได้รับความสุขในใจ คุณจะมีการเติมเต็มตัวเอง เหมือนที่แม่หมอบอก คุณเจ๋งที่สุด คุณเก่งที่สุด ถ้าคุณไม่รักใครให้นึกถึงว่าเม็ดเลือดขาวสู้เพื่อคุณมีชีวิตมีลมหายใจทุกวันนี้ คุณต้องอยู่ให้ได้เพื่อเม็ดเลือดขาวของคุณ เท่านั้น ฉันรักเม็ดเลือดขาว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสู้เหมือนกัน เหมือน เหมือนเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับหลังจากที่ความเจ็บปวดที่คุณ คุณแบบไม่ยอมออก ออกจากคอมฟอร์ทโซน ไม่อยาก ไม่ยอมออกจากความคิดมากคิดเยอะอะค่ะนะคะ เราก็เลยจะต้อง เขาก็เลยแบบมา Tower เราก็เลยต้องพูดเร่งๆนะคะ นี่ไงนะคะ ราชินีถือดาบ สู้ไปข้างหน้าค่ะ ในเมื่อเม็ดเลือดขาวสู้ เราก็ต้องสู้เหมือนเม็ดเลือดขาวนะคะ นี่คือชัยชนะของคุณ คุณจะได้รับชัยชนะ ความสุขเข้ามาแล้วค่ะ ช่วง timing ของคุณเข้ามาหาคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วง timing ที่คุณจะได้รับนะคะ โอกาสดีๆนะคะ ที่คุณจะได้เจอได้เจอ การงานนะคะ คุณกังวลเรื่องงาน แต่การงานไม่มีปัญหา คุณจะได้มีงานใหม่ๆ เหมือนบางคนได้งานใหม่แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มต้นเหมือนนับหนึ่งใหม่ นั่นเองนะคะ การงานของคุณเหมือนนับหนึ่งใหม่ ตอนนี้นะคะ จากที่คุณปักชำนะคะ เริ่มออกใบแล้วเห็นไหมนะคะ งานใหม่ของคุณนะคะ บางคนนะคะจะได้กลับไปทำงานเก่าๆ สิ่งเก่าๆไปรีโนเวทนะคะ เอางานเก่าๆกลับมาทำ บางคนจะได้เจอลูกหนี้นะคะ เอาหนี้สินมาให้ และบางคนนะคะ รักเก่าจะกลับมานั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งต่างๆของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ในชีวิตคุณนะคะ จะดีหรือไม่ดีนะคะ ดีสิคะ นี่คือหกถ้วย การเงิน นะคะ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณแน่นอน ราชินีถือเหรียญนะคะ นี่คือนะคะ คุณจะทำอะไรคุณก็หยิบเป็นเงินเป็นทอง เพราะว่า ช่วงเวลาตอนนี้มันได้จบลงแล้ว คำว่า The Tower จบตั้งแต่วันที่แปดแล้วด้วยก็ได้นะคะ ชีวิตใหม่ก้าวใหม่ดีๆ นี่คือก้าวใหม่ของคุณโอกาสใหม่ๆ ความสุขคุณกล้าเผชิญกับสิ่งต่างๆ นานา นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ การเงินนะคะ ราชินีถือเหรียญเลยนะทุกคน เงิน คุณจะได้ หกเหรียญ บางคนนะคะจะได้ลูก ลูกหนี้เอาหนี้มา เอาหนี้มาคืน บางคนจะได้รับการ support นะคะ เรื่องการเงิน แต่ที่แน่ๆ เงินก้อนใหญ่คุณเป็นราชินีถือเหรียญ ถ้าเป็นราชินีถือเหรียญ คุณจะมีเงินเข้ามาหาคุณ เงินก้อนใหญ่ แล้วเงินตัวนี้คุณสามารถนำไปขยายสาขานำไปขยายกิจการได้ เห็นไหมคะ คุณมองกิจการของคุณอยู่นะคะ คุณก็เออได้เงินตัวนี้มาอาจจะนะคะ ได้มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้อง อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่คือตัวตนของคุณสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ภายในเร็ววันนี้ สเตน คุณเป็นคนเก่งค่ะ เห็นไหมคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเข้าได้กับทุกคน คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เห็นไหมนะคะ ต่อสู้ คุณจงรักเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ คุณต่อสู้กับกี่ล้านตัวนะคะ ที่คุณจะได้มาเกิด เพราะคุณมาเกิดแล้วนะคะ มีเชื้อโรคเข้ามา เม็ดเลือดขาวมันยังสู้เพื่อคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงรักเม็ดเลือดขาวของคุณให้มากๆ อย่าทำให้เม็ดเลือดขาวคุณอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณได้เริ่มต้นใหม่งานใหม่ๆแน่นอน และนะคะ การเจรจาหรืออะไรผู้ใหญ่รักเอ็นดู เห็นไหมคะ คุณจึงง้างปากราชสีห์ คุณรู้ไหม ราชสีห์อยู่ในปากราชสีห์มีแต่ทองคำทั้งนั้น มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางคนเข้าไปหาผู้ใหญ่ไปเจรจานะคะ ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู เชื่อถือในในตัวคุณมาก เอ็นดูคุณมากเลยนะคะ แม้ว่าผู้ใหญ่คนนั้นจะมีอำนาจวาสนาเป็นถึงราชาป่า เขายังเอ็นดูคุณให้คุณอ้าปากเขาเลย นี่คือตัวตนของคุณ ช่างดีช่างงดงาม มาดูไพ่ด้านหลังค่ะ ความสุขค่ะ นะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นแล้ว มันคือช่วงเวลา timing ของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มันคือโอกาสใหม่ๆนะคะ รีบคว้าเลย ไม่ต้องเอะ ไม่ต้องอะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณ The Emperor โอ๊ย โทษที The Emperor นะคะ The Emperor นะคะ บางคนคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนนั้นเป็น เป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้มีบารมี เขาอาจจะช่วย เขาช่วยคุณแน่นอน และบางคนนะคะ คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการในอนาคต นี่คือสิ่งที่คุณวางไว้ และไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ บางคนจะได้เจอคนต่างชาติ ได้ทำงานกับคนต่างชาติ นั่นเองนะคะ อุ๊ย ขึ้นถึง The Emperor และก็ The Empress เลยค่ะ เห็นไหม ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ นะคะ ชีวิตคุณ คุณเปลี่ยนไปแน่นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังก่อตัวขึ้น สิ่งใหม่ๆกำลังนั่นขึ้น ราชาถือเหรียญ สิ่งใหม่ๆ ราชาถือเหรียญ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คนที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณ คุณจะมั่งคั่ง นี่ราชินีล่ะ นี่การเงินของคุณกำลังจะเฟื่องฟูนะคะ ทุกคน ทุกคนแต่ว่าเรากรีดไม่ได้มันเช้ามืดอยู่นะคะ นะคะ มันกรีดไม่ได้เยอะ แต่บางคนบอกว่า เออ เราบอก เราจะบอกนะคะ คนที่เกลียดเสียงเรา หรือว่าเกลียดเสียงเราแล้วไม่ชอบเสียงเรา แล้วก็บอกว่า เหมือนเราแบบเป็นบ้าหรือว่าเป็นไบโพล่า อันนี้เราจะบอกนะคะว่า อย่า คนที่เข้ามานะ เรารู้ว่าจะเข้ามาฟังของเราอยู่นะคะ อย่าไปเป็นนะคะ คำพูดที่เลวร้ายให้กับเขาเลย ให้กับใครเลยนะคะ อย่าไปเป็นชีวิตที่แย่ให้กับคนอื่นเลยนะคะ เพราะการเกรียนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะคิดมากได้ละค่ะ แต่ว่าสำหรับเรา เราจะบอกว่าคุณอย่าไปเป็นวันแย่ๆให้กับคนอื่นเลยค่ะนะคะ แสดงว่าชีวิตคุณก็คงจะแย่เหมือนกัน แต่ว่าสมมุติว่าคนอื่นที่เขาแบบจิตใจอ่อนไหวไม่ใช่แบบแม่หมอเงี้ย คุณไปเม้นแบบเนี้ยนะคะ คุณรู้ไหมว่าบางทีอ่ะมันอาจจะทำลายเขาก็ได้นะคะ ทำร้ายชีวิตเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเป็นเกรียนคีย์บอร์ด แล้วใช้คำพูดแย่ๆ เพื่อทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะ เอาตัวเองให้รอด ถ้าไม่ชอบแม่หมอ ถ้าเกลียดแม่หมอ แม่หมอก็รู้แหละ เพราะคุณพิมพ์คำว่าเกลียดนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ต้องมาติดตาม ไม่ต้องมาฟังแม่หมอนะนะคะ อย่าไปเป็นวันแย่ๆของคนอื่นนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขก่อนนะนะคะ แม่หมอ แม่หมออาโหสิให้ค่ะนะคะ นะคะ เพราะว่าแม่หมอละพูดยังไง รู้สึกยังไง ไพ่ออกมาดี แม่หมอก็กรี๊ด ตามความรู้สึกค่ะนะคะ ถ้าจะถ้าเกลียดก็ไม่เป็นไรน้อมรับ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะนะคะ นะคะ ขออโหสิกรรมให้ คุณอาจจะขอให้คุณเป็นวันแย่ๆในของช่องแม่หมอนะคะ แล้วก็อย่ามาเจอเจอกันอีกเลย แล้วอย่าไปเป็นวันแย่ๆในช่องอื่นนะคะ นะคะ แม่หมอบอกแค่นี้ละค่ะนะคะ มาค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ นะคะ โยกย้ายมันเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่ามันขึ้น Temperance แล้วทุกอย่างดีหมดเลย ชีวิตที่รุ่งโรจน์ของคุณ อัศวินถือเหรียญ คุณจะได้เงิน เงินที่นำไปลงทุนสิ่งต่างๆ อสังหาริมทรัพย์ คุณรู้ไหมว่าคนรวย นี่คือเป็นเช้าวันศุกร์ที่โคตรจะสดใส เช้าวันศุกร์ที่โคตรจะดี คุณเป็นคนที่โคตรจะมีความสุข คุณเป็นคนที่โคตรจะร่ำรวย พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ในหน้ากระจกตอนเช้า ตอนไหนก็ได้คุณขับรถนะคะ รถติด ฉันคือคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ฉันรักเม็ดเลือดขาวของฉัน ฉันรักตัวฉันอย่างนี้ค่ะ The Fool นะคะ ชีวิตของคุณจะมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงรักตัวเองให้มาก แล้วคุณจะได้รับอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนฉลาด เรารู้เลยว่าคุณเป็นคนเจ๋ง คุณเป็นคนฉลาด มากๆ ถึงมากที่สุดนะคะ มากๆ ถึงมากที่สุดนะคะ ขอกรีดไพ่อีกแป๊บหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เก้า ถ้วย นี่คือความสุขค่ะ เก้าถ้วย ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เก้า ปิดจบด้วยไพ่ที่สวยงามสง่างามมากนะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆ ทุกอย่างดีหมดนะคะ ความกังวลก็แม้ตอนกลางคืน มันยังมีแสงจันทร์พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์นี้เป็นพระจันทร์ดีนะคะ แล้ว Tower ไพ่ร้ายคือ The Tower ขออนุญาตนะคะ จะได้รู้นะคะ ไพ่ร้ายใบเดียวค่ะ ไพ่ร้ายคือ The Tower นะคะ ไพ่ร้ายคือ The Tower มันจบสิ้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตคุณได้ก้าวขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ชีวิตคุณก้าวขึ้นมานะคะ จากความทุกข์ระทมความจนความขาดแคลนทุกอย่างรวมอยู่ใน The Tower การไม่มีเงินตกงานธุรกิจล้มละลาย โอ้ บ้านถูกยึด รถถูกยึด หรืออะไรต่างๆ มันได้จบลงแล้ว ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่ เป็น The Empress นะคะ เป็น The Empress แบบนี้เลยนะคะ ความสุขใหม่ๆ เราขอนะคะ แบบนี้เปลี่ยนเป็น The Empress และ The Emperor แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ Temperance ชีวิตใหม่ๆของคุณได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ได้รับอิสระนะคะ Temperance นะคะ คุณจะมีโอกาสมีความสุขแบบนี้เลยค่ะ คุณจะนับจากนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นราชา เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ กับราชินีถือเหรียญ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญ การลงทุนจะทำอะไร คุณจะได้รับอิสระ อิสระตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปเร็วก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะรีบอัดลงให้รีบ รีบๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ